สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว การเปิดรับคำของงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 มีรายละเอียดดังนี้ ประเภทของงบประมาณด้านววน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนส่งเสริม ววน ขั้นตอนการยื่นขอเป็นหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริม ววน หลักเกณฑ์การจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน FF และงบประมาณเพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ST องค์ประกอบของคำของงบประมาณ การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ปฏิทินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ประเภทของงบประมาณด้านววน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 1. งบประมาณด้านการวิจัยและนวัตกรรม ประกอบด้วย 1.1 การวิจัยและนวัตกรรม แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ได้แก่ 1. งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund หรือ FF เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติ อันจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาล 2. งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ Strategic Fund หรือ SF เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการดำเนินการตามแผนด้านววนของประเทศ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาล รวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง ซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้าง 1.2 การนำงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินงานด้านการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ Research Utilization หรือ RU โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนและส่งเสริม รวมถึงผลักดันผลผลิตที่เกิดจากกระบวนการวิจัย เพื่อการพัฒนาหรือแก้ปัญหาสำคัญของประเทศ 2. งบประมาณโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Science and Technology Development Fund หรือ ST เป็นเงินอุดหนุนที่กองทุนจัดสรรให้แก่หน่วยงานรับงบประมาณ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามขอบเขตจุดมุ่งเน้นของการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่กสว.กำหนด ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณต่อกองทุนส่งเสริม ววน ในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน และงบประมาณเพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของหน่วยงานในระบบ ววน ต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน จากนั้นนักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงาน ต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าว โดยหน่วยงานต้องคัดเลือก และจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการ ทั้งนี้หน่วยงานสามารถจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาล ในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงาน เพื่อขอรับงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงาน ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ขั้นตอนสุดท้าย หน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการด้านววน ส่งมายังสกสว ผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NRIIS นอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้ว นักวิจัยยังสามารถยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุน หรือ PMU ทั้ง 9 หน่วยตามแผนงานที่ PMU นั้นๆ รับผิดชอบ ในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุน เมื่อสกสว ได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน แล้ว สกสว จะกลั่นกรองคำของงบประมาณ และจะทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน เสนอต่อกสว และคณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววน และยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไป เมื่อสกสว ได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้ง ตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรืองบประมาณขั้น Pre-selling แล้ว สกสว จะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-selling ต่อหน่วยงานในระบบววน เพื่อปรับคำของงบประมาณ และปรับข้อมูลในระบบ NRIIS เพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต่อไป หลังร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ได้ประกาศใช้ กสว จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน ให้แก่หน่วยงานในระบบววน และแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงาน โดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ จะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณโดยสกสว คาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณ จะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการ หรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน ไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรอง ก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณ หน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติ และประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววน ตามประกาศกสว เรื่อง รายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน พุทธศักราช 2566 โดยสกสว จะเปิดรับเอกสารแสดงเจตจำนงของหน่วยงานใหม่ที่ยังไม่เคยขอรับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน ภายใน 31 พฤษภาคมของทุกปี เพื่อพิจารณาคุณสมบัติของหน่วยงานตามเงื่อนไขดังนี้ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ และหน่วยงานอื่นของรัฐ สถาบันอุดมศึกษาเอกชน และนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร จะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์ หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรม หรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ การวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2562 และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ ทำวิจัยหรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง และมีนักวิจัยในสังกัด โดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร ต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปี อย่างไรก็ตามหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร ต้องได้รับความเห็นชอบจากกสว ในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสว เรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน ก่อนเปิดรับคำขอทุกปี หลักเกณฑ์การจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณ หน่วยงานต้องดำเนินการตามประกาศกสว เรื่อง หลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณด้านการวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 และหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณและการจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 องค์ประกอบของคำของงบประมาณของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนส่งเสริมววน ประกอบด้วย แผนปฏิบัติการ แผนงาน และโครงการ ทั้งในส่วนของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน งบประมาณเพื่อโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน หน่วยงานสามารถยื่น แผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงาน จะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NRIIS โดยการบริหารจัดการคำของงบประมาณในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่ม ดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงาน จะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสว และส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงาน จะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัย กรอกข้อมูลคำของงบประมาณ และส่งหัวหน้าหน่วยงาน หรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัย จะใช้กรอกข้อมูลโครงการ และกดส่งผู้ประสานหน่วยงาน ก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIIS ท่านต้องตรวจสอบรายชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงาน ซึ่งจะต้องตรงกับที่เคยแจ้งมายังสกสว หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต้องแจ้งมายังสกสว อีกครั้ง โดยกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์ม พร้อมทั้งแก้ไขข้อมูลในระบบ NRIIS ทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงานสามารถลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่ www.nriis.go.th ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณ และคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIIS ได้ที่ www.nriis.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ รวมถึงประกาศต่างๆของสกสว ได้ที่ www.tsri.or.th การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 มี 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปเพิ่มข้อมูลหน่วยงานประจำปี เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาความสอดคล้องกับคำของงบประมาณของหน่วยงาน ได้แก่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม และจำนวนบุคลากรด้านการวิจัยและนวัตกรรม รวมถึงสร้างแผนงานของหน่วยงานโดยยังไม่ต้องกรอกรายละเอียด ขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงาน จัดทำข้อเสนอโครงการวิจัย ตามแบบฟอร์มโดยเลือกว่า ข้อเสนอโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับแผนงานใดของหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงาน จัดทำแผนงานและจัดทำรายละเอียดแผนงาน โดยคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญโครงการภายใต้แผนงาน และจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 4 ผู้ประสานหน่วยงานสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงาน โดยจัดลำดับความสำคัญของแผนงานในแผนปฏิบัติการ พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน ก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 5 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้อง และส่งคำของงบประมาณของหน่วยงานต่อสกสว ผ่านระบบ NRIIS ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ของกองทุนส่งเสริมววน มีกิจกรรมที่สำคัญ ดังนี้ สิงหาคมพุทธศักราช 2566 สกสว แจ้งวงเงินงบประมาณเบื้องต้นแก่หน่วยงานในระบบววน วันที่ 4 กันยายน ถึง 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เปิดรับคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เปิดรับคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผ่านระบบ NRIIS รวมพลังขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม